ในคนที่มีโรคประจำตัวจะสามารถฉีดวัคซีนโควิดได้หรือไม่ โรคที่เกี่ยวกับกระดูกกล้ามเนื้อปวดไหล่ด้านซ้าย สามารถที่จะฉีดวัคซีนได้หรือไม่ โรคที่ยังเป็นข้อควรพิจารณาอยู่นะคะ แนะนำให้ปรึกษาแพทย์ประจำตัวก่อน สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันในรายการหมอยามาตอบ ในช่วงนี้มีการฉีดวัคซีนโควิดอย่างมากเลยนะคะในประเทศไทย แต่ในคนที่มีโรคประจำตัวไม่ว่าจะเป็นโรคประจำตัวที่เพิ่งเป็นหรือเป็นมานานแล้ว หลายๆคนก็มีข้อกังวลสงสัยว่าจะสามารถฉีดวัคซีนโควิดได้หรือไม่ วันนี้มีคำตอบมาให้มาให้ค่ะ ก่อนจะเข้าไปชมถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆ มีสาระต่อสุขภาพแบบนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ ในปัจจุบันนะคะก็ได้มีการรณรงค์ให้ไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิด โดยเฉพาะในกลุ่มเสี่ยงนะคะ ก็คือผู้สูงอายุมากกว่า หกสิบ ปีนะคะ แล้วก็มีโรคประจำตัวต่างๆ แต่ในคนกลุ่มนี้ล่ะค่ะที่หลายๆคนยังไม่มั่นใจว่าตัวเองจะสามารถฉีดวัคซีนป้องกันโควิดได้อย่างปลอดภัยหรือไม่ รวมไปถึงคนที่มีโรคประจำตัวอื่นๆ เช่นเป็นโรคออฟฟิศซินโดรม ปวดตามเนื้อตามตัว แบบนี้สามารถฉีดวัคซีนได้ไหม มาฟังกันนะคะ ในคนที่มีโรคประจำตัวที่เป็นโรคยอดฮิตเลยนะคะ โดยเฉพาะในวัยกลางคนหรือวัยสูงอายุ ก็คือพวกเบาหวาน ความดัน โรคหัวใจ โรคมะเร็งนะคะ จริงๆแล้วในคนกลุ่มนี้ที่ไม่ได้มีภาวะวิกฤต สามารถที่จะใช้ชีวิตได้ตามปกติไม่ได้นอนโรงพยาบาล ไม่ได้เข้าโรงพยาบาล ไม่ได้รับการรักษาในภาวะวิกฤตอยู่ณตอนนั้นสามารถฉีดวัคซีนได้อย่างปลอดภัยเลยค่ะ และยาที่รักษาโรคประจำตัวเหล่านั้นก็ไม่จำเป็นต้องหยุดนะคะ สามารถใช้ต่อได้อย่างปลอดภัยเลยค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ถ้าไม่สบายใจจริงๆ ลองปรึกษาแพทย์ประจำตัวดูก็ได้ค่ะ แพทย์จะเป็นผู้วินิจฉัยตัดสินว่าณตอนนั้นเราสามารถฉีดวัคซีนป้องกันโควิดได้หรือไม่นะคะ รวมไปถึงในคนไข้โรคตับ โรคไต อัมพาตหลอดเลือดสมองตีบ รูมาตอยด์ ภูมิแพ้ โรคหอบหืด ถุงลมโป่งพอง ก็สามารถฉีดวัคซีนได้อย่างปลอดภัยเลยค่ะ สำหรับในคนไข้ที่มีภาวะการแข็งตัวของเลือดผิดปกติแล้วได้รับยาวาฟารินหรือยาต้านเกล็ดเลือดอยู่นั้นนะคะ โดยเฉพาะยาวาฟารินที่หลายๆคนอาจจะได้รับคำแนะนำมาว่าไม่ให้ฉีดยาเข้าไปที่กล้ามเนื้อ อาจจะทำให้เกิดอันตรายร้ายแรงได้นะคะ แต่จริงๆแล้ววัคซีนซึ่งจำเป็นต่อร่างกายสามารถฉีดได้อย่างปลอดภัยค่ะ โดยในคนที่ได้รับยาวาฟารินนั้นนะคะ ถ้า ไอ เอ็น อาร์ ต่ำกว่า สี่ ลงมา ภายใน หนึ่ง สัปดาห์ก่อนที่จะฉีดก็สามารถฉีดวัคซีนได้นะคะ หรือในคนที่ ไอ เอ็น อาร์ ไม่เคยมากกว่า สาม เลย ก็สามารถที่จะฉีดวัคซีนได้เลยค่ะ โดยหลังจากที่ฉีดนะคะ ให้กดบริเวณแผลที่ฉีดอย่างน้อย ห้า นาทีนะคะ เพื่อให้มั่นใจได้ว่าเลือดนั้นหยุดไหลจริงๆนะคะ ส่วนโรคที่เกี่ยวกับกระดูกข้อแล้วก็กล้ามเนื้อ ที่หลายๆคนทักมาถามเยอะเลยนะคะ ในแฟนเพจของเราและในช่อง YouTube ของเรานะคะ เช่น ออฟฟิศซินโดรม ปวดเมื่อย คอบ่าไหล่ เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท กระดูกคอเสื่อม รวมไปถึงคนไข้ไหล่ติดค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะมาถามว่าสามารถฉีดวัคซีนได้หรือไม่นะคะ โดยเฉพาะหลายๆคนกังวลค่ะว่าปวดไหล่ด้านซ้าย ด้านที่เขาจะฉีดให้หรือว่าเป็นไหล่ติดด้านซ้าย สามารถที่จะฉีดวัคซีนได้หรือไม่ คำตอบก็คือสามารถฉีดได้ค่ะ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับโรคเลยนะคะ ส่วนใหญ่หลายๆคนก็คือกังวลว่าอาการปวดหลังจากฉีดวัคซีนนั้นจะยิ่งไปทำให้อาการปวดเดิมนั้นแย่ลง จริงๆแล้วอาการปวดหลังจากฉีดวัคซีนนั้นนะคะ อยู่ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันเท่านั้นค่ะ แต่มันก็จะมีเคสที่รายงานมานะคะว่าหลังจากฉีดวัคซีนไปอาจจะมีอาการปวดแขนได้นานกว่านั้นค่ะ ซึ่งถ้าอาการปวดแขนนานกว่า เจ็ด วันและปวดค่อนข้างมาก อันนี้หลังฉีดวัคซีนแนะนำไปพบแพทย์นะคะ และในคนที่กินยาคุมหรือฉีดยาคุมอยู่นะคะ หลายๆคนอาจจะยังกังวลอยู่นะคะ เพราะหลายๆ report ก็บอกว่าฮอร์โมนต่างๆนั้นมีผลต่อผลข้างเคียงหลังจากฉีดวัคซีนนะคะ แต่จริงๆแล้วในปัจจุบันนะคะ ก็ยังไม่ได้เป็นข้อห้ามที่จะต้องหยุดยาคุมก่อนนะคะ แต่ถ้าไม่สบายใจหรือกังวลอย่างไรก็อาจจะหยุดยาคุมก่อน หนึ่ง เดือนก่อนที่จะไปฉีดวัคซีนค่ะ กลุ่มโรคที่พูดไปข้างต้นนะคะ จะเป็นคนที่สามารถฉีดวัคซีนได้อย่างปลอดภัยนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ดังนั้นถ้าใครมีโรคประจำตัวที่กล่าวมาแล้วอยู่นะคะ สามารถที่จะเข้ารับการฉีดวัคซีนได้เลยค่ะ สำหรับกลุ่มโรคที่ยังเป็นข้อควรพิจารณาอยู่นะคะ ก็จะมีโรคที่ค่อนข้างเฉพาะนะคะ ยกตัวอย่างเช่นในคนที่ได้รับการปลูกถ่ายอวัยวะคนที่ทำสเต็มเซลล์ หรือคนที่ได้รับยาที่เป็นแอนติบอดีอยู่นะคะ ถ้ากลุ่มนี้นะคะ แนะนำให้ปรึกษาแพทย์ประจำตัวก่อนเพื่อพิจารณาอีกที ว่าควรจะเข้ารับการวัคซีนเมื่อไหร่ มันจะมีระยะเวลาที่กำหนดเฉพาะลงไปอยู่ค่ะ
สำหรับยาโรคประจำตัวนะคะ ถ้าแพทย์ไม่ได้บอกให้หยุดก็ไม่จำเป็นต้องหยุดนะคะ ส่วนใหญ่ทานได้ทุกตัวค่ะ ในโรคประจำตัวที่สามารถฉีดวัคซีนได้ตามที่กล่าวมาแล้วนะคะ กับอีกเรื่องนึงค่ะ เรื่องชากาแฟนะคะ เป็นข้อถกเถียงกัน ซึ่งแต่ก่อนก็บอกว่าให้งดชากาแฟก่อนที่จะมาฉีดวัคซีน แต่ในปัจจุบันมีการยืนยันแล้วค่ะว่าสามารถดื่มได้ปกติเลยนะคะ ในคนที่เคยดื่มชากาแฟเป็นประจำอยู่แล้ว แต่ในคนที่ไม่เคยดื่มก็ไม่จำเป็นต้องดื่มมานะคะ แล้วก็ในคนที่ดื่มเป็นปกติก็สามารถดื่มได้ในปริมาณที่เคยดื่มมาก่อนหน้านี้นะคะ อีกเรื่องนึงนะคะก็คือเรื่องวัคซีนอื่นๆที่จะฉีดก่อนหรือหลังการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดนะคะ ถ้าเป็นวัคซีนที่จำเป็นเร่งด่วนต้องให้ณเวลานั้นเลย วัคซีนที่ไม่สามารถที่จะ plan ได้เช่นพิษสุนัขบ้านะคะ อันนี้ก็สามารถฉีดได้ตามปกติเลยไม่ต้องเว้นระยะห่างนะคะ เนื่องจากว่าเป็นวัคซีนที่จำเป็นที่จะต้องได้รับณตอนนั้น แต่ถ้าเป็นวัคซีนที่สามารถ plan ได้ เช่น วัคซีนไข้หวัดใหญ่ หรือวัคซีนอื่นๆนะคะ ก็แนะนำว่าให้ห่างจากวัคซีนป้องกันโควิดอย่างน้อยสักสองสัปดาห์ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการกระตุ้นภูมินะคะ แต่ว่าเป็นการติดตามดูว่าหลังฉีดวัคซีนแล้วมีผลข้างเคียงผลไม่พึงประสงค์อย่างไรบ้างในแต่ละวัคซีนค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องโรคประจำตัวกับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดนะคะ หลายๆคนที่มีโรคประจำตัวก็ลองเช็คดูนะคะว่าเป็นโรคประจำตัวอะไรบ้าง แต่ถ้าเป็นโรคประจำตัวที่ไม่ได้กล่าวไปในคลิปก็ทักมาถามได้อยู่นะคะ บางทีอาจจะลืมพูดก็มีค่ะ หรือในบางคนที่ไม่ค่อยสบายใจไม่แน่ใจจริงๆ แนะนำให้ปรึกษาแพทย์ประจำตัวก่อนนะคะว่าสามารถฉีดวัคซีนป้องกันโควิดได้หรือไม่เพื่อความสบายใจแล้วก็เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองค่ะ
ก่อนที่จะจบคลิปไปในวันนี้ ท่านใดที่ยังไม่กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องของเราช่วยกดให้ด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้รับคลิปดีๆมีประโยชน์ต่อสุขภาพท่านส่งตรงถึงบ้านทุกๆวันค่ะ และอีกช่องทางในการที่จะติดตามเราได้ก็คือ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูก ช่วยกดไลค์และกด See First ให้ด้วยนะคะ สำหรับท่านใดที่ต้องการปรึกษาปัญหาสุขภาพเบื้องต้นสามารถแอดไลน์ได้ที่ ไลน์ โอ เอ ของเรานะคะ at บัณฑิตคลินิก at บี ยู เอ็น ดี ไอ ที ซี แอล ไอ เอ็น ไอ ซี ที่ขึ้นให้ข้างล่างนี้ค่ะ สำหรับท่านใดที่ต้องการรักษาด้วยวิธีกายภาพบำบัด สามารถที่จะเข้ารับการรักษาได้ที่คลินิกของเราค่ะ อยู่จังหวัดอุบลทั้งสองสาขานะคะ โทรนัดหมายจองคิวได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ค่ะ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ